วันนี้มาเสาะหน่อเหมือนเดิมครับ อันนี้จะเป็นหน่อบนดอยแล้วครับเด้อ นี่เป็นหน่อ บนดอยละ โอ้ฟะนี่สี่หาง สามหางสี่หางนะครับเนาะ ตัวนี้ปะป้นนะครับ นี่ หาง นี่อีกหน่อหนึ่ง มาสอนอส่งร้านเหมือนเดิมครับร้านอาหารเหนือบ้านคนเมือง ตรงนี้อยู่พะเยาเนาะมาทำร้านสาขาสามพะเยาครับแรงมาเซ ถือโอกาสเสาะวัตถุดิบส่งไปร้านตัวนะครับเนาะ วันเสาร์ไผ่ไปบัตันได้นอไล่ วันติดไปแหมรอบเด้อครับเด้อเนี่ยวันนี้เป็นแรงวันนี้เป็นวันเสาร์ พี่น้อยมาหานอเฮือแหมแหมวันนะครับเนาะ วันผูก วันติดไปเอาได้เลยครับเพราะพี่น้อยส่งรถทัวร์ไปเนาะครับเนาะ ได้จัดหลายละ อ่ะใครอยากกินแกงนอไล่ใช้น้ำปูไปเลยครับวันผูกวันอาทิตย์ จัดเต็มเลย มาหาเองสดๆนอไหลบนดอยนะครับเนอไม่เดียวนี่เป็นนอไหลบนดอยละบัจใจนอไหลห้วยแล้วนะ นะครับ สดๆเลยพี่น้องเฮ้ย นี่ วัตถุดิบสดๆแกงนี่เหมาะครับนอไหลนี่จะเป็นนอที่แกงล้ำที่สุดแล้วนะครับเนาะ นะครับบรรดานอนอนี่นอไหลนี่แกงล้ำที่สุด ได้ตึงแกงตึงยำ แกงก็ได้ยำก็ได้ใส่น้ำปูเนาะ พี่น้อยจัดส่ง แมลงนี่ครับวันผูกวันอาทิตย์ไปร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองไปได้ทั้งสองสาขาครับ จะกินแกงกินยำจัดฮือครับ พี่น้อยมาหาวัตถุดิบคนเดียวนะครับเนาะ ปลานอไล่ครับ <coughs> มาโละมาบุญวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเนาะมื้อแมลงพี่น้อยจะไปส่ง <coughs> วันพุธวันนี้ เอฟ ซี ไปวันเสาร์บ่ได้กินวันพุธวันอาทิตย์ ได้กินแน่นอนครับนอไล่สดๆพี่น้อยมาหาวัตถุดิบ ไปเองนะครับเนาะ ได้นักได้หลายอยู่ <coughs> พอดีเป็นเคยไม่พะเยาครับบอกคอยหู้ตีดอย ไปไก่แต่ก็กลัวหลง หาได้เต่าตีเขาหาได้นะครับเนาะ นี่ก็ห้อยเก่าห้อยใหม่ลืมเก่าลืมใหม่ คนเสาะกับเสาะเหมือนกันเนาะครับเนาะแต่มันก็คงแบบไปกูเก้ากูก่อกะ <laughs> อ่ะโละก่อนครับเดี๋ยว วันผูกไปเอาตีร้านนะครับเด้ออยากกินแกงสดๆไปร้านเลยครับ วันนี้พี่น้อยจะส่งไปแถมนะครับเนาะมืดได้นักได้หลายเดี๋ยวพี่น้อยจะโพสให้พอ <coughs> อันนี้ไผ่มาโละก่อนหน้าไปตะกี้นี่เนี่ยนี่ พอห้อยตัดใหม่ๆเลย ห้อยตัดไปใหม่ๆหมดกับนาไตหาขึ้น <coughs> นี่ โละไปก่อนหน้าเขากำเดียวหน่อยนี่ พอควันยังออกจุ่งๆอยู่ดู ให้ตัดไปใหม่ๆแบบเดียวดินี่ กำลังว่าไปกูเก้ากูก่อก้าเนาะ โละไปก่อนเนาะ รุ่นนี้นี่แกงหม้อนี่ อร่อย แกงนี่ล้ำสุดยอด นี่ไปจัดหลายหาง ป้าเห็ดคนแดงนี่เห็นแล้ว จัดหลายดอกด้วยอืมครับ โอ้นี่หมัน ไม่สนอ ตัวส่งส่งหน่อไม้ละกะ ส่งหน่อไม้ไปบ้านร้านละกะ
ส่งเรียบร้อย อันนี้หางมันติดเหลือหางน้อยๆใครไปได้กินวันนี้มันผูกถึงละ
ส่งรถทัวร์ไปเนาะ
ส่งอันใหญ่ๆไป
อันนี้แกะเก็บอาหารน้อยๆไว้ล่ะ
น้ำ ไว้กิน
เอาไว้กิน อันนี้ก็ต้มไม่ย้ำเนาะ
อืม
ได้หลายอยู่นะครับส่งไปเป็นกองมันก็กิโลน่ะ
ประมาณสิบไป สาวเก็บสาว
สิบกิโลเช้าถึงถึงเช้าก็
เก็บสาว
โอ้ได้จัดหลายดูอันก่อน อันนี้ต้ม
เก็บยี่สิบ
ต้มไม่ย้ำกินนะครับ กับน้ำพริก อาหารน้อยๆนี่ไว้แกงเนาะ
เมนูหน่อไม้ สองสามวัน
เสาะนอกินได้กินนอแหมแล้ว <laughs> อ่าขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่อุดหนุนที่ร้านนะครับเด้อนะวัตถุดิบ แฟนพี่น้อยส่งไปแล้วนะครับเด้อ นอไหลสดๆจากดอยพี่น้อยไปหาเองนะครับ ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองนะครับนอไผ่วันนี้เป็นวันเสาร์ไผ่ไปได้ตันได้กินได้อันนี้กับวันพุธกับไปกินนะครับเด้อ มีตึงแกงตึงย้ำครับ นอไหลสดๆจากดอยเลยส่งจากพะเยาครับ พี่น้อยไปหาเองนะครับเนาะ แล้วปากันคลิปนะสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปแรงมาเซละ
เจ้า